สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำเมนูแพนเค้กไข่เจียวมันฝรั่งกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีมันฝรั่ง ไข่ไก่ ไส้กรอก ต้นหอม แล้วก็แป้งทอดกรอบแค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ปอกมันฝรั่งนะคะ เมื่อเราปอกเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มา หั่นเป็นแผ่นๆก่อนนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปซอยเป็นเส้นบางๆค่ะ เมื่อเราซอยมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้ แช่ในน้ำเกลือไว้สักประมาณ 5 นาทีนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาหั่นไส้กรอกกันนะคะ ก็ สไลด์ให้เป็นเส้นบางๆ เช่นเดียวกันกับมันฝรั่งเลยนะคะ ไส้กรอกตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นไส้กรอกอะไรก็ได้นะ อย่างวันนี้ของเราพอดีที่บ้านมีเป็นไส้กรอกชีสนะคะ เราก็ใช้เป็นไส้กรอกชีสค่ะ หรือใครไม่มีอยากจะใช้เป็นปูอัดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบคอน เป็นแฮมได้หมดเลยค่ะ ปริมาณที่ใส่ก็ตามความชอบเลยนะคะ ต้นหอมค่ะ เราก็จะซอยละเอียดแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ ครบเวลา 5 นาทีนะคะ ก็ให้เรานำมันฝรั่งที่เราแช่น้ำเกลือไว้นำขึ้นได้เลยค่ะ บีบๆเขานิดนึงนะคะ ให้เขา สะเด็ดน้ำหน่อยค่ะ หลังจากเราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาผสมกันค่ะ มันฝรั่งค่ะ ไส้กรอก ต้นหอมค่ะ ไข่ขาวค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ ก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผสมคลุกเคล้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ให้เราตักส่วนผสมที่เราผสมไว้นะคะ เทลงได้เลยค่ะ อันนี้เราต้องการทำเป็นแผ่นใหญ่แผ่นเล็กก็คือขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ แล้วก็บุ๋มตรงกลางไว้นิดนึงค่ะ พอดูว่าเริ่มเซตตัวนะคะ ก็นำไข่แดงเทลงได้เลยค่ะ พอดูว่าด้านล่างสุกดีแล้วนะคะ ก็ให้เราพลิกกลับด้านได้เลยค่ะ ชิ้นที่2นะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ ส่วนผสมมันฝรั่งที่เราคลุกไว้นะคะ แล้วก็ แหวะรูตรงกลางไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็นำไข่แดงใส่ลงได้เลยค่ะ หรือเราจะทำเป็นแบบแผ่นใหญ่ก็ได้เช่นกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แพนเค้กไข่เจียวมันฝรั่ง ทำง่ายๆ แล้วก็ทานง่ายๆนะคะ จะทานเล่นทานเป็นกับข้าวนะคะ ทานคู่กับซอสพริกหรือว่าซอสมะเขือเทศอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ